นายหยกไหนนะฮะไว้ยู่บ่สองคนไว้บ่ไอ้ยกใส่หาได้บ่เตียงนะบ่ฮักบ่บ่ฮักเนาะบ่บ่สิยกลงไปหายในเตียงเหละแกมาหายแต่เซโนู้เดสเนี่ยขาวสาร บานนี้ก็บอต้องซื้อเลยมีเบือเข้าแผลเดี๋ยวไปข้างหลังก็สิเป็นแะหรือว่าเป็นแพลสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ีนักแพงเบิร์ตสุขุสุคนเบิร์ตสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพรอบส่องยูทูบอาล่าเพลินคือเก่าพี่น้องเลยเนาะซึ่งว่าตอนนี้ก็เขามาทำภารกิจนั่นแหละเนาะเขามาทำภารกิจในทางผู้รักผู้ใหญ่เพลินวันเสาร์ภูรักผู้ใหญ่ที่เพลิน ใจบุญเนาะมีใจ,ใจิตใจเมตตาคืออากูนภาษาคนถูกเนาะคนที่ลำบากภาษาเนะาะก็คือครอบครัวข,ข,ของเันนี่แหละพีะนะ่น้องเอ้ยน้องเดือนน้องเด่นอะไรเนาะที่เขาเข้ามา,าให้การสวยเหลือแล้วก็มาเป็นสะพานบนุญให้ทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะซึ่งผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่เพินนยยยยเพ่นกะมีชื่อว่า อไอจอนพี่น้องเลยเนาะไอจอนซุปแก้ววะจ้ะ,ะ,ะเพิ่นก็เป็นคนลาวนี่แหละแต่ว่าไปอาศัยอยู่ในอ,อเมริกาเนาะเพิ่นอยู่เมืองเฟสโนพี่น้องไอรัฐแคลิฟอร์เนียเนาะสหรัฐอเมริกาก็คือข้าเข้ามาเหมือนนี่ก็มาเป็นสะพานบุญเนี่ยเพิ่นนั่แหละเนาะสวัสดีข้ามาเป็นสะพานบุญเนี่ยไกด์ก่อนหน้าเนี่ยคือทั้งเพิ่นก็ได้ซื้อสังกะสีเข้ามาเนาะสามสิบแผ่นแล้วก็ไม่เซ็น ไม่สี่เปดนั่นแหละสาวสาวแผ่นเนาะแล้วก็ <c oughs> เพิ่อนก็นยังสีสวยเลือยเข้ามาอยู่ตอนนี้ก็กําลังดําเนินการอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเพิ่อนว่าวอะไรเพิ่นว่าศิศย์สตาเพิ่นนน้องศิศย์สตากับทางน้องๆแล้วก็ครอ,อบครัวของเงินพอน้องเด่นน้องเดือนนี่แหละเนาะบอกอะไรยายห่างพี่น้องเอ้ยว่าเฮาได้พิชซังไหนมาเมื่อนี่เนาะนี่เด้นี่มาเมื่อนี่ก็ดี มีท้องก็ต้องมีเข้ามานะเดี๋ยวคอเนี่ยตัดผ้าไปที่กองหลังนะบ้านนี่นเนาะอันนี้คือชิฮัาซอเข้ามาน่คือเขาซานกระสอบหนึ่งเนาะแล้วก็สายยางในโบแมนออกสายยางนี่จะไปบอลใหม่เนาะกระชมมีแต่ท่อนี้แหละเดี๋ยวจะไปถักทายน้องๆก่อนนะเป็นเห็ดกินบีรังอยู่นะ โอ้พักการเห็ดกินอย่างแพ้ไปหาหน่อไม้แต่เส่าแทนได้บ่เห็ดปวกเอาเห็ดปวกก็ออกใช่ไบ่เอาโดยสบายดีแม่สบายดีบุญแกงพอเอาเกลือมาดูหรือพระเวนเนาะพระเวนงามดีเป็นแกงหน่ไม้พี่น้องเลยข้าวเส้าบ่นี่เรือกข้าวเที่ยงเขากเว่าเขจะกินข้าวเส้า เราก็จะยินขา่าวเศร้าผีซ้องเศรเพื่อมาหนังท่าผีน้องเลยเกย์กับน้องเพื่อนเอาไม่ก่อนน่องเ <ś m> นี้ยใส่ข้อจะหาย <ś m> จะไปหายน้องนี <ś m> ่สบายดีพี่น้องดูสบายดี <ś m> สบายดีพี่น้องมาสิ <ś m> พี่น้องไอ้พี่น้องเออน้องเดือนมันนี่ใส่สีเหลืองคักเธอ แล้วเราพ่อไอ้คุดกวยตูนนะสิบุกมันนะเมื่อนี้ได้ไปคุดอยู่ปะไปไปอือน้องเด่นกับไปปะไปไอ้น้องเด่นนี่ได้ทาแป้งทายังอยู่ปะทาแต่พรทาแต่พรแสดงว่าหน้าน้องบัทึกแล้วใช่ทาพรบัตทึกแล้วจังหวะอ่าสิวขึ้นสิวขึ้นหน้า กับน้องตากแดดไล่ห่าแหละเนาะไปกินข้าวเส่าแล้วกินแล้วกินแล้วกินคำย่างข้าวเส่าหนะแกงเห็ดโอ้แกงเห็ดแล้วไอ้เดี๋ยวไอสิทาไหมเขาวนะข้าวที่เหลือนะไปไหวอยู่ในไซเดียนี่มีบอเขาวกินข้าวสารข้าวย่างนะข้าวเปลือกนะบ่บ่มี ใน่แต่ละมื้อแต่ละวันนั่นได้สักกินในไดรไปหาเนี่ยไรซื้อเอาดำโลโอ้ซื้อเข่าโลบอน้องเดือนได้หูยังอยู่บอน้องเดือนเนี่ยบะฮูบะฮูบอ,บอ, <c oughs> บอน้องเดือนมาได้มาอ่าคือน้องเดือนนี่ฮะกลมาเนาะไปเฮียนพี่น้องเอ้ยไปเฮียนอยู่ในตัวเมืองอะไรแหละแล้วก็ไปพักอยู่พุทธพราะว่าอ่า,พา,าอเพื่อมีห่อพักเรือบ,บอลพักให้เนาะสิเปน็นน,นนั่นโรงเรียนในแขวงนี่แหละ ได้กินอยู่นำหงเฮียนบอ๊ะเพิ่นบบได้หักเงินบ่ะเพิ่นกะมีเงินเบยเลียงห้มีเงินบงเนบยเลียงเข้าน้ามีเด้เพิ่นบบได้หักบอแบบค่าเข้าค่า,า,ายัางอน,นะแต่ละเดือนนะหรือว่าเงินเบยเลียงโอ้แบบน้องๆเงิน,งนต้องได้เหตุวียกนำบอะหรือแนวใดบ่มีแต่ไปเฮียนโอ้มีแต่ไปเฮียนแต่แสดงว่ากด็ดีอยู่สะพี่นอง้ยทางั้นก็ดีเนาะแบบทางเงน,น งเฮียนพันกะสวยเรือดีอยู่เนาะก็คือมือน,นีอ่าไอ้ข้ามานี่ก็ได้ก็ข้าวา,านมากกับสอบหนึ่งนี่เซียวอยู่บอยังได้อยู่บอเข้าวานกับสอบหนึ่งเอาเอาเอาอะโยกได้บอล่ะฮะสองคนน่ะยกได้บ่ได้อยุบบ่ได้สองคนยกหากสิบโลบ่ขึ้นบอสใหญ่าเนาะ <c ười> หึ ะขึ้นแสดงว่าเบิ่งท่าทางนี่น้องเดือนนี่สิแข็งแห้งก็เอื้อยอยู่เนาะเอื้อยนี่สิเป็นคนเบาบางเนี่ยสิบกค่อยแข็งแห้งขนาดนั้นเปลี่ยนไปอยู่แต่ในเมืองเด้์บกค่อยได้ทึกแดดมาจากน้องเดือนนี่พ่อนไปอยู่เนาะมือนี้เนาะโอ้ไอเขาทีว่าเหตุหน้าไว้อเดสมันเบิดบอลเรือพ่อพ่อกิน เบิดเบิดเบิรแต่เฮิงเลรอบ่หมดตั้งแต่เฮิงแล้วอ๋อก็คือคู่มือนี่ซื้อเขากินตลอดซื้อเขากินตลอดพี่น้องเลยโอ้การนั้นแล้วก็คือทางผู้ใหญ่เปิรนเห็นนะเปิรนจังสวยเหลือทางเขาเข้ามาซื้อโลเท่าี่เขาอยู่บ้านเลยซาอ์พโลละซาอ์พัน มันคือแพงเทโลซาวพันหาโลกับแสนหนึ่งสิบโลกับสองแสนหาสิบโลเท่าไหร่น้องเดือน <c oughs> มมสามหาสิบโลในตอกจากแสนสิบโลกับสองแสนซาวโลกับสี่แสน สี่สิบโลแปดเซนห้าสิบโลลานหนึ่งหัวด้ปาอ้แม่ต้องเดือนหายเห็ดปวกบ่ฮะ <c oughs> โอ้เป็นไรเห็ดปวกไร้ายบ่จังหายเห็ดปวกมากินีเนาะเ <c oughs> ออคือมานอ <c oughs> อันนี้ที่เป็น ยังเกาะก้าโพทอดครับกล้วยทอดให้เลือกเอาทุกหนึ่งสิกินตัวใดอยากกินอย่างพอเหลืออีกทุกหนึ่งสิไปหายนะเจ้าหายน่งองเกกนาะอยากกินอยังกับาวโพทอดกับกล้วยทอดฮึอยากกินอยังสิกินอยังโอ้ยขีดเนี่ยขีดผื่นเนี่ยเอาหายเอง หายเอาสามียังขีดบไรเขาตัดสินใจหายเพียวเอาคิดกล้วยนี่แหละเนาะไปขอบใจไอ้คิดกล้วยอันนี้สิไป้หายอีกคนหนึ่งข้าวโพดเนี่ยมันแสบกล้วยกับแสบพื่งกันสรุปเข่าเนี่สิลงมาหยกเองหรือไอหยกหเนี่ะฮะไว้ยี่บ่สองคนไว้บ่ไอ้ยกใส่ฮาได้บ่เตียงนะบ่ฮักบ่ฮักเนาะ บ่าบา่สิหยกลงไปหายในเตียงเละ่ะแก่มาหายแต่เซโนพูเดนิอืข่าวสารบ้านนี้ก็บ่ต้องซื้อเลยซื้อข่าวแพงแท้โลละ2 0าวพันโลละ2 0าวพันโลนี่ก็ตกกระสอบละล้านแลปวป้าโตพอซื้อเป็นโลมันก็จิแพง่นหลยเนาะ ถ้าเป็นกระสอบได้เขาค้ายเท่าไรอันนี้นะหกแสนห้านี่หกแสนห้านี่กระสอบหนึ่ง้าสิบโลอืมแล้วปีนี่สิได้เห็ดหน้าปะโบหูบหูหน้าสิได้เห็ดเน่ยเนาะเพราะว่าให้น้องเดือนได้เห็ดนำได้จะน้อยบัดอ่าสิได้เข้าไปอยู่ในเมืองอีกนะมันมีโหลดเลยสิบได้เห็ดหน้าปะ <Man. S 2> มาได้เห็ดหน้าบัญหาเงินซื้อเข้าแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้มันเหมื่อยได้กันแน่มาเห็ดหน้านะ่ะถ้ามีเขา่าของเฮ้านะ่ะตุนไหวยังดีได้ก็กหาอย่างอื่นเอาในนี่นะดีใจบ่ได้ข่าสารก็สอบหนึ่งนี่ดีใจสกินได้จกักหอ,บอดบ่เดือนหนึ่ง สอ,อาทิตย์หอดบ่ะสองอาทิตย์เพราะว่าตอนนี้ก็หกคนเนาะพอแม่ลูกินก็หกคนกายบ่ะอือก็คือน,น้องเด่นนี่ว่าอยากไปทำงานสิาจะไปทำงานอะไี่ป้นอเลยแต่ว่าน้องว่า,อาพอว่าให้ปู๊กมันแล้วก่อนจังว่า ไปบอกไปก็ดีเนาะและนองเงินเดือนได้ยังให้นองไปอยู่บ่กระแล้วแต่นองแล้วแต่น่องเนาะพอว่าอย่างไรมันก็นต้องไปอยู่แล้วพี่น้องเ้ยเพราะว่าเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวของปะของทองของพ่อแม่และการน้องๆนอว่าสันใต้องได้ไปเพราะว่าิียูยนี้มันบัดผมมีมวิยกเขตยงานทำนะมันต้องได้ออกไป สอบไปหาอยู่ลแล้วเนาะแล่เข่าน้าแต่ละมื้อน่ะอ่าคือหาเงินซื้อนเนาะแม่นปะแม่งเอกสารอักษรบัตรซื้อเป็นโลเนาะบัตรซื้อเป็นกระสอบบัตรซื้อเป็นกระสอบบัตรเงินโบเพียงพอสักหน้าบัตรเทิงล้างสักล้างบัตรเทิงหน้าแหละอ่าค่าใช้จ่ายมันลดไล่อะไรอย่างน้องเดือนเด้ ไปอยู่ผูนา่าได้ใส่เงินอยู่บ่ได้ลยครับพ่ออ่าได้ขอพ่อแม่อยู่บ่ก็ขอ,ขออยู่เดือนหนึ่งท่ายขอเพิ่นแสนหนึ่งเดือนละแสนเลยอ๋อเดือนละแสนแต่ต้องได้ขอทุกเดือนบ่บางเดือนก็บ่ได้ขออ๋อบางเดือนก็บ่ได้ขอก็ต้องขอก็สินักทั้งแม่ทั้งพ่อไปแล้วแล้วกั น้องบ่ได้ไปอยู่เฮือนพี่หาเงินพี่น้องเอ้ยเนาะคือน้องเดือนนี่ก็ไปเฮียนาซั่นซะเนาะตั้งใจสิเฮียนให้อ่าจบฮอดม .7 พูบ่โดยอืมถ้มีนก็จบม .7 โดยไอ้คู่มือนี่ยังใช้โทรศัพท์อยู่บ่บ่ได้ใช้แล้วแม่นอ๋อซออยังก็เบอร์ WhatsApp หรือพี่ซังนี่แหละแปลว่าเฮาเคยทักไปหน แต่ว่าโดนแหละแต่ว่าน้องจําบ่ได้น้องก็น้องจําบ่ได้แน่เนาะบ่ได้เล่นเลยตอนนี้เนาะโทรศัพท์ก็บ่มีบ่ได้เล่นแล้วบ่เป็นหยังเนาะบ่ได้เล่นกบ่เป็นหยังกันเล่นแล้วมันสิเคยคือน้องอ่าคือน้องเด่นนี่ตอนนี้ก็บ่มีโทรศัพท เพราะว่าบ่อ่าบ่มีเงินซื้อคันได้เล่นแล้วมันสิติดได้บานมันจะอยู่บ่ได้กันด้เล่นอันนี้แปลว่าเฮาชิน,นเลยเด้มันกับพ่ออยู่ได้ะนะั่นะเนาะคันนี้แหละมันบัดอ่าอยากเบิ่งนั่นอยากเห็น,นั่นเห็น,นี่นะบางที่บัดมีหมูมีครูนะในโทัสองโทรศัพ์ไอไอตีนเซ้าได้สั่งมาหรอบ่โอ้โนี่แหละก็คือทั้งองน ลุงจรเนาะให้ชุมาออ้าวลุงจรซะเพราะว่าเพื่อนก็นา่าอีรุ่นลุงคนนแหละพัชรศรีลุลลลงจรสุกแก้วที่เพื่อนสวยเลือขมานี่แหละให้อายเป็นสะพานบุญให้นี่เนาะก็คือเพื่อนเกิดความหักความเมตตาชุมเจา้าเห็นชุมเจ้าวอะไรก็ถึกศรัาอนยะ่นัาา้นเนาะถึกศตัทธาพัชรศรีเพราะว่าเพื่อนจะมีลูกสาวเพื่อน่าให้ว่าสู่ครอก็เพื่อน,นฟังแน่ มีลูกสาไไวบรรทึกชะตาเป็นกันเลยให้การสวยเรือเข้ามาคนเดียวกันนั่นแหละเหมือนมีคนอื่นซื้อไม่ซื้อแสงกระซีคนเดียวกันที่เพ่น่าซีอันนี้แหละเหตุเทือนหายนีกับคนเดียวกันเนาะลุงจอนเรือไอจอนสุกแก้วแหละเพิ่นอยู่ ซาลาตอเมริกาเนาะเขาก็มาเป็นสะพานบุญเนี่ยเพื่อนอเมริกายเพื่อนยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเนาะเพื่อนร่ำเพื่อนรวยขึ้นกว่าเก่าสิ่งสําคัญก็คือให้เราอยู่ดีมีแห้งอะไรพี่น้องเลยเนะาะทั้งครอบครัวเราอะจะเจ็บจะจนอะไรก็ให้พระจเจ้าอวยพรเพื่อนกับครอบครัวเพื่อนเนาะให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งอ้าวน้องๆขอบบุญขอบคุณทั้งนั้นลุงจอนเนาะคนเล่าเข้าในแหละอ้าวขอบมกขอบใจเพื่อนใส่กล้องรถ โดยก็ขอบใจรุ่งจอนที่มาช่วยเรือครอบค<อ><อ>รัวน้องน้องเดือนน้องเด่นมีทุกขภาพแข็งแห้งให้อยู่ดีมีแห้งง,ง,งานเห็นงานก็ให้ราบดื่นัางมีขึ้นกว่าเกา่าโดยสาธุ <laughs> โอเคไปน้องเยนะ้ยเนาะข้าก็จะได้จบคลิปไปสำ้นนิน่งเลยเนาะ ขอบุญขอพุนขอโกขอใจนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของน้องวาสันซะเนาะเพื่อนกับแมนสำหรับน้องๆนี่ก็สิเป็นเพื่อนเนาะวาสันซะแต่สำหรับผู้ที่อ่าเพิ่นมีเงินมีคำเปิดกระสีว่าเที่ยงหน้าทำนะี่นะเปิดกระตุ้วกระต๊อบแมนบอลน้องเดือนเนาะเพิ่นกระสีว่าเที่ยงหน้านะแต่สำหรับน้องๆก็ก็กว่าเพื่อนนั่นแหละเพราะว่าเป็นบ่อนผักพปอาศัยบ่บอนรับบ่อนนอน บอลอยู่บอลเศร้ากะอยู่นี้เนาะโอเคอเคด้อพี่น้องเด้อเนาะไอจอนกะขอบค <c oughs> ุณขอบคุณเพิ่นกันว่าผิดพลาดประการใดเหตุในบทถึกอกถึกใจก็ต้องขอโทษขอภัยเนาะไอเนาะว่าชันซะให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเลยอย่าเจ็บอย่าจน,นำลำรวยำลำรวยฮะกัสิขคอ,อจบคลิปนาสม,มิแหละพี่น้องเลยถ้าเกิดว่าผู้ใดเนาะในเบิ่งในส้มแะไรก็เกิดความเมตตาสางสารเนาะอยากสวยเรือเพิ่มเติมมากกว่านี้ดีที่จะเป็นสะพานบุญในเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าครอบครัวน้องๆนี่ก็ยังขาดเกินหลายอย่างเนาะ,ะเป็นน้ำในฟืนไฟและหอ้องนงห้องน้ำเนองกับโบมี่วสาสันซะเนาะถ้าเกิดเราผู้รักผู้ใหญ่ผมมีกาาาําลังทรัพย์เนาะอยากสวยเหลือหรือว่าสนับสนุนกขมาทาั้งด้านใดก็ดีคือการเด็กพี่น้องเด้อเรับการยินดีนําเลยก็ที่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยเนาะอยู่ดีแม่งเบอร์สุขสุขคนเด็กพี่น้องเด้อนอนอย่าเจ็บเด็ดจนให้รับให้รวยแล้วก็ร่วมทั้งน้องๆเนาะให้มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นหักแพงแบง่งปันเอ็นดูเมตตาสุมเจ้าเข้ามาหลายๆเด้อ อ่าโดยไปแล้วน้องๆสบายดีสบายดีสดสบายดีสบายดี